หญิงปานิกาดีหลายค่ะ อยู่แค่ชั้นม .สาม เท่านั้นเอง โรงเรียนอรุณวิทยานะคะ ที่มิ้งบอกไว้ว่าเขามีดีกรีหลายอย่างมากเลยค่ะนะแอล
ลองว่าไปก่อนเดี๋ยวจะแอบเอาไมค์ไว้ให้น้องเขาแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มเลยน้องมิ้งว่าเลยครับ
อ่ะ ค่ะอย่างแรกนะคะ เพลงลูกทุ่งและเพลงลูกกรุงค่ะนะแอลเป็นเพลงหัวใจถวายวัดและรักปักใจค่ะ พร้อมแล้วขอเชิญชมเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยาค่ะ อ่าขึ้นม สาม ค่ะ
เป็นไงครับน้องมิ้งกับการร้องเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์และกลับมาร้องเพลงรักปักใจที่เป็นจังหวะรุมบ้าที่น่าเต้นมาแต่น้องก็ก็ร้องใน ใน timing ที่ช้าลงเพิ่มความเพราะพริ้งขึ้น อยากจะบอก คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆให้เชียร์หนูยังไงบ้างเชิญครับ
ค่ะก็ ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่ ให้โอกาสหนูได้มาร้องเพลงในงานนี้นะคะ ก็ช่วยเป็นแรงเชียร์และแรงใจให้น้องแมงปอด้วยนะคะ และสามารถติดตามผลงานน้องแมงปอได้ทาง YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้น้องแมงปอด้วยนะคะ อยู่เพียงแค่ม .สาม เท่านั้นเอง